เอางัด งัด เอาเอา เสียบงัดครับ โอ้กองดินเยอะมากมีบอกถือใจเพิ่นเลย โอ้ยแต่กองนี้ก็ม้วนกองนี้ก็ม้วนเอ้า นี่คือกองม้วนๆเอ้า
เฮ้ยเฮ้ยนิ่ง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 เฮ้ยเฮ้ยหยุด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 
มากอดพ่อเปามากอดแล้ว จะขั้นนี้อย่างเนาะมิงเนาะ เอา เอา
สวัสดีครับ มันอยู่กับช่องเปาตามติดชีวิตช้างน้อยมิ่งมงคลนะครับผม โอ้ย ใครเอาดินมาถมหน้าบ้านผมเนี่ย ดินไผพ่อ โอ้รถเขามีทางตัวนี้ เขามาทำถนนครับ เอาอัดขี้ดินให้สูงขึ้น โอ้โห ดู ยาวเลย ถม เขาทางมิ่งตัวมันนี่ มาลอยเล่นกองดินเพิ่นครับผม มิ่งบอกมาลอยเล่นดินหน้าบ้านก่อนพ่อ ว่าสิปล่อยกับปล่อยว่าท่านใดนะครับรถเพิ่นยังแล่นไปแล่นมาอยู่ กลัวมิ่งไปแล่นลัด ลัดทางเพิ่น ย่านเพิ่นเบรกบ่อยู่เออ นะ เบิ่งว่าเบิ่งว่าเบิ่งเบิ่งเบิ่งงัดเสียบ เอาเอาเอา สู้กับสุดพอดีบัดนี้โอ้โหเสียบ ไปแล้วไปแล้วพ่อ ปล่อยผมได้พ่อ ปล่อยผมเนี่ยผมจะไปนี่แม่ โอ้โห ไปผมเนี่ยผมอยากเข้าไปเล่น โอ้ยไหนฟังมึง ไปไปเลย มุมกว้างก่อนเออนี่อ่ะ ตัวใหญ่มากครับ พูดจะพูดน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 ะดีดดีดดีด ดีด ตีใส่ตีขวาเลยโอ้ดีดนี่ยังน้อบัดนี้ เอาเอาเอา ไปแล้วไปแล้ว กำลังคึกกำลังดีด คึกแห้ง เอาเอา กินหญ้าไปด้วยนะครับไม่ยอมเข้าร่มเลยเด็กดื้อ ฝั่งนี้ร่มนะครับผมข้างในร่มนะครับ แต่มิงบอกผมสิเล่นกองดินสิเล่นให้ได้เฮ้ย กองมันใหญ่พ่อเอาเอาพูดนะ กองใหญ่มาก โอ้ โห รถเขามาเดี๋ยวเรามาดูอาการว่าถ้ารถสิบล้อขับผ่านมาทางนี้ สิเป็นอาการนี้พูดอ่ะไปเสียบเสียบ เอางัด งัดเอาเอา เสียบงัดทั้งงัดเลย เด็กอ้วนของแม่แม่ มึงครับ ฮะ อ่า ดูมิ่งกันต่อครับแม่แม่เอา เอ้ยเป็นยังของเพื่อนนั่น กำลังกินหญ้าอยู่ครับ ปล่อยเชือกเล่นหน้าบ้านเอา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  เล่นเบิดมือเบิดเว้น เดี๋ยวค่อยดูครับ ถ้าผูกไว้อย่างนี้นี่คือ เล่นกองดินทั้งวันนะครับผม ถ้ามันมีรถไม่เห็นงานเนี่ยไม่ได้เห็นดอก ไปแล้ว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  เอาเอา รถไฟมากกว่า มีรถมา เฮ้ยรถไฟน้องมิงบอกเอ้ย มิงงงเอารถไฟมาแรงได้ปะ ไปแล้วไปแล้ว สิอาบแดดนี่นั่นสร้างหน่อย ช้างน้อยอย่าไปเล่นกองดินอาบแดดครับแม่แม่ดูแม่แม่ดู เอา ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว อ้วนมีเสียงด้วยส่งเสียงด้วย อ้วนนะ เฮ้ยเฮ้ย หาเรื่องกองดินเอา เอา หาเรื่องก้อนดินครับ เอาเอา เล่นต่อเนื่องเล่นต่อเนื่อง เอา อึ๊บพุ่นนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ตอนนี้คือกำลังสำรวจนะครับสำรวจว่าเป็นหยังเพิ่นคือเอากองดินมาไว้หน้าบ้านผมเนาะ ผมสิย่างออกไปจั่งใดนี่พ่อผมสิไปแล่นเล่นทางใดนี่ กำลังมิ่งแบบกำลังงงๆครับกำลังงงๆ กำลังงงๆอยู่ เอา เอากินหญ้าได้ นี่กินหญ้าชิวๆกินหญ้าเราก็เล่นไปด้วยครับชิลมากมิ่งบอกชิลมาก เอาเอาไปหาอย่างนั้น นิ่งนี่ลิ คุณนะได้กองดินนี่ วิ่งวิ่งดูดูดู ได้กองดินนี่ครับผม โอ้ย ไปไป เอาแล้วเอา เอาคุณนะ ยุน เล่นแล้ว คือ โอ้โหมีเสียงตดด้วย เอา คุณนะ เฮีย สะดินเพื่อนเราวันนี้ เสียบงัดงัดอีกแล้วงัดเอา ลืมสาดินเพื่อนเราเอางัด เฮ้ยเฮ้ย ขุด ขุดขี้ดินเข้าไปในของเราเฮ้ยเบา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  ขุดเอาขุด ขุด เฮ้ยเอา โอ้กองดินเยอะมากมีบอกถึงใจเพื่อนเลย โอ้ยแต่กองนี้ก็ม้วนกองนี้ก็ม้วนเอ้า มีแต่กองม้วนๆเอ้า นอนเกียกเลยมันนี่ อ้วนนะ วันนี้ก็อย่าลืมเข้ามากดซับตะไคร้นะผมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม ผมนี้พูดจาไม่สุภาพนะครับต้องขอโทษขออภัยครับผม พบกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปนี้ก็กล่าวว่า สวัสดีครับ